ต่อไป
หนุ่มหล่อสาวๆกรี๊ดครับ
กริดตึม
คุณแพทจาก Power Pat ครับ
เย้ สวัสดีครับ โอ้โหดูผม
หล่อทุกอย่าง
นะครับตอนนี้มีผลงานเพลง
ก็อัลบั้ม Power Pack ครับ
โอ้
Power Pat นะครับตัวเขาก็ชื่อแพทเองด้วย
เอาแพท
แถวบ้านผมร้องเลยพระเจ้าชอบ
เพลง
ร้องว่าเอาหน่อย
เพลงอะไร
ผมไม่ได้ฟังอะแต่ข้างบ้านฟัง เด็กๆร้องกันเกลียวกราวในซอยโอ้ยถ้าใครไม่มี
อ๋อ
power pad นี่ไม่ให้อยู่ซอยนั้น
โอ้ ไล่ไปเลยใช่ไหมไล่ไปเลยใช่
เดี๋ยวต้องรีบไปซื้อ
นะครับถามถึงความฝันดีกว่า
ไหม
จริงๆแล้วตอนเด็กผมก็ฝันอยากเป็นนักร้องนี่แหละครับ
นัก
โอ้โห
โอ้อยากเป็นนัก
ร้อง
ตอนนี้ก็ฝันเป็น
ร้องโอ้นี่เรียก
ตั้งแต่เด็กเลย
จริงเลย
ว่าได้ สมความฝัน
พอได้เป็นนักร้องก็ฝันต่อไปอีก
อยากเป็น
ก็จะเป็นโปรดิวเซอร์
อ๋อ
ขั้นตอนนะเป็น step ของเขา
แต่ความจริงก็ดีเหมือนกันนะฝันพอได้แล้วเรียบร้อยพัฒนาก็ต้องต่อไปเรื่อยๆ
เขาเรียกว่าโอ้
เยอะจัง
เหงื่อแตกอ้าวขอให้ความฝันนั้นประสบความสำเร็จ
ครับผม
ครับผมคุณแพทวรยศครับ
นะคะ ค่ะ คนนี้ล่ะฝันอะไร
ฝันหลายอย่าง
คนนี้ก็ฝันอะไรไม่รู้เหมือนกันออกอัลบั้มชุดใหม่เหมือนกันนะครับพี่ดิดประดิษฐ์นี้
ค่ะ
42แล้วกันครับ 42
42ครับ
42
คิดว่าโดนไหมครับ
คิดว่าไม่โดนนะ
42ครับ42
หลับ
ขนาดยืนเฉยๆยังหล่อเลยอ่ะ คนอะไรไม่รู้หล่อจริงๆเรายิงไม่ได้ซะแล้ว42ครับ42มัน น้อยไหมครับ
โอ้
ประมาณ20ตัวเลขนะครับมาที่หนุ่มแพทนะครับ47ถึง67เลขไหนดีครับ
55แล้วกัน
55 55 55
55นี่โดนก็โดนเลยนะ55ครับ55ไอช่วงนี้เข้าสายหลับนะเนี่ย แล้วเมื่อคืนไม่ได้นอนไง
จะได้ไม่รับรู้ไงว่ามันอะไรเกิดขึ้นบ้าง
อาศัยหลับ55ครับ55มัน มากนะครับ
นิ่งจริง
47ถึง54
เลยหายหล่อ
คนนู้นนะครับเชิญเลย
ตอนนี้นะคะ น้องๆที่อยู่ที่นี่เยอะๆเยอะ
เมือง ดังๆนะพูดดังๆพูดได้เยอะ5 นาทีเริ่มครับ
จำลองซิตี้
อาจจะกว้างไป
เมืองอะไรล่ะ
นะครับระหว่างญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ใครเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกชาติแรกในเอเชียครับ
ชาติแรกของเอเชีย
ยากเหมือนกัน
เฉพาะในแถบเอเชีย
ญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้
ญี่ปุ่นแล้วกันครับ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นครับ
ตอบว่าญี่ปุ่นฟังให้ดีนะคะ ระหว่างญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ประเทศแรกที่ได้เป็นเจ้าภาพโอลิมปิกของเอเชีย ญี่ปุ่นถูกค่ะ ย้อนกลับไปหลายรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายของรายการแล้ว
ครับได้แล้วนะครับผมผ่านด่านมานะครับก็ตอนนี้สะสมอยู่แล้ว1 บาทถ้าผ่านด่านนี้ไปได้นะครับทวีคูณ10 เท่าจาก Harmony Dior Active นะครับเป็น10 บาทสำหรับคุณแพทนะครับแล้วก็อีก10
10บาท
บาทสำหรับคุณอนงนุชทองมานจากนครพนมนะครับ Big Alien สัปดาห์นี้ทองคำ20 บาทครับ
20 บาทค่ะ
เรียงจากเล็กไปหาใหญ่นะครับถ้าเรียงได้ตาม
ค่ะ
step แล้วก็ทองคำ20 บาทรับไปเลยนะครับเล็กสุดอยู่ตรงไหนครับ
ไหนครับ
พอแล้วกันครับพร
พรครับ
ทอนส์ค่ะ
พร
อ้าวโตขึ้นมาอีก
วิมแล้วกันครับ
วิม
วิมค่ะ
วิม อ้าวโตขึ้นมา
คลินิก
คลินิกครับแชมพู
คลินิกค่ะ
เรียนิก
ขจัดรังแค โตขึ้นมาอีกครับ
ใกล้ชิดครับ
ใกล้ชิด Whitening Gel ครับ
และสุดท้าย
และสุดท้าย
คอมฟอร์ตครับ
อยู่นู่น มันเหลืออยู่อันเดียวนะ
ดูกันเล็กกว่า
ขอให้โชคดีนะครับสาครต้องเป็นเล็กที่สุดครับ โอ้โห
เล็กจริงๆค่ะ
เล็กใช้ได้เลยวิมต้องโตขึ้นมาอีกครับ
วิม มีเล็กกว่านั้นอีก
เล็กกว่า
มีเล็กกว่านั้นอีก
มันดันเล็กลงเลยอ่ะ
ลองดูอันนี้ที่คลินิก
คลินิกครับ โอ้โห
โอ้อันนี้คงไม่ได้ลุ้นแล้วล่ะค่ะใกล้
ใกล้ชิด Whitening Gel ครับ
ชิดค่ะ ต่างๆไซส์กันไปและสุดท้ายคอมฟอร์ตค่ะ
คอมฟอร์ตครับ ขนาดงงๆเดี๋ยวเล็กเดี๋ยวใหญ่เดี๋ยวใหญ่เดี๋ยวเล็ก
เขาเรียก เล็กใหญ่ใหญ่เล็กอ้าว